หนึ่งสองสามโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้เราจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ วันนี้เราจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ครับผมมีคนคอมเมนต์มาประมาณ สองพันห้าร้อย คอมเมนต์นะมีคนคอมเมนต์เยอะมากครับผมนะก็เราคัดคำถามมาเรียบร้อยนะครับผมมีทั้งหมด สองพันห้าร้อย คอมเมนต์นะแต่เราคัดมาเฉพาะคำถามที่มัน
คันเหลือสิบ
ส่วนมาก <laughs> ไม่รู้ก็คัดมาก็ได้เยอะอยู่ครับเพราะว่ามันคอมเมนต์ซ้ำกันนะทุกคนแล้วก็เลือกคอมเมนต์เฉพาะที่มันสามารถตอบได้นะครับผมไอ้ที่ตอบไม่ได้นะก็ ก็จะถามกันมาทำไมโอ้โห โอเคครับผมก็ไปฟังคำถามกันเลยครับผมไป จะเอ โอเคครับผม คำถามนี้นะครับผมพี่ทำ
โอ้ย
โอ้มุมนี้หล่อถ่ายใหม่ไหม <laughs> พี่อ่าคำถามนี้นะผมนะพี่ทำคลิปด้วยวิธีการอะไรเรื่องทำคลิปครั้งแรกตอนไหนเวลาไม่มีคนดูพี่เนมท้อหรือเปล่าอยากให้พี่เนมสอนวิธีการเริ่มต้นทำคลิปนะผมนะอ่าเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกออกมานะผมนะคลิปหน้านะผมจะทำแบบไม่รู้ว่าจะกี่
โอ้ยไม่เร็วๆจะ
อี พี นะถ้าเกิดมีคนชอบก็ทำต่อนะก็จะเล่าเรื่องราวของพี่เนมตั้งแต่ตอนพี่เนมอ่ายังเดินได้สามขาอยู่นะทุกคน <laughs> หยอกหยอกหยอกตั้งแต่พี่เนมอ่ายังไม่เป็น YouTube นะครับก่อนที่พี่เนมจะเป็น YouTube นะพี่เนมจะเล่าให้ตั้งแต่พี่เนมยังไม่เป็นยูทูบเบอร์นะครับผมนะตั้งแต่พี่เนมจะเป็นแบบว่าแผนกแบกปูนนะทุกคนนะ <laughs> แบกปูนเจ็ดชั้นนะทุกคนนะและก็ นั่นแหละจะเล่าเรื่องราวของพี่เนมตั้งแต่พี่เนมมีตังค์แค่แบบ ไม่ถึงสิบบาทนะทุกคนนะมีแค่ห้าบาทเองนะตอนนั้นนะเออตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดห้าสิบละ พัฒนาขึ้นมาห้าเท่าแล้วทุกคนนะใครอยากพี่เนมเล่าเหตุการณ์ในชีวิตของพี่เนมนะครับผมก็ช่วยกดไลค์ให้หน่อยครับผมนะเดี๋ยวพี่เนมจะออกมาทำเป็นคลิปแยกเล่าอาจทุกคนอาจจะมีบางคนแบบว่าอยากเริ่มทำคลิปแต่ไม่มีกำลังใจเลยแล้วก็มาฟังพี่เนมเล่าก็ได้นะว่าอาจจะมีแบบกำลังใจให้ทุกคนแบบเฮ้ยโคตรหล่อเลยมุมนี้
บางคนก็จะแบบเลิกทำไปเลย <laughs> เดี๋ยวกิฟเนม
<laughs> มันก็มีบ้างนะที่ท้อนะทุกคนนะของพี่เนมก็ถ้าเกิดถามว่าพี่เนมเดี๋ยวเราเล่าให้คลิปหน้าเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกคลิปแยกแล้วกันนะครับทุกคนนะไปคลิปต่อไปเลยเอ้ยไม่ใช่สิ
คอมเมนต์ต่อไป
เมนเมนต่อไปครับผมไอ้เหี้ยมุมนี้โคตรหล่อเลยตัว อ้าวคิมุจิเดสกะ นี่มึงได้ไม่ได้มึงก็ได้แล้วรอบเนี่ย พี่เมย์อยู่กับพี่เนม <coughs> เจ็บคอจะมาแปลกๆพี่เมย์อยู่กับพี่เนมและแม่พี่เนมว่าไงบ้างแม่พี่เนมไม่ว่านะทุกคน
บอกว่าไม่ว่าไงเออพูดกี่ครั้งก็ไม่รู้
พี่เมย์กับพี่เนมคบกันกี่เดือนแล้วคะ
สามเดือนแล้วคร
สามเดือนันะครับผมกับอีกกี่วัน <laughs> ไม่บอกไม่ใช่ไม่รู้ครับไม่บอกให้เฉยครับผม
บ กี่วัน ไม่รู้ เดี๋ยวจะมีคำถามมาทุกคน
อืมพี่สองคนเจอกันได้จังใด
มีสองคอม
<laughs> และใครจีบกันก่อนครับผมพี่เนมครับผมไปโพสในอ่าพี่เนมเอาหน้าตาหล่อๆของพี่เนมไปโพสในกลุ่ม Free Fire นะครับผมว่า
มันล่อมันล่อ
อืมไปล่อครับผมไปล่อภาษานะว่าไปโพสว่าเออคือแบบไม่มีเพื่อนเล่นครับผมเพิ่งสมัครใหม่นะก็แบบ
คนเม้นประมาณสามร้อยกว่าคน
ใช่ครับผมก็แบบก็แบบก็แบบสาวๆคอมเมนต์เยอะมากเลยนะพี่เนมไปเม้นว่า
เป็นไหมเออ
ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับเพิ่งหัดเล่นนะสมัครใหม่เล่นได้แค่ห้าวันเองครับผมนะ
อืม
ก็ไปดึง แบบเกี่ยวพี่เมย์มาได้นะทุกคนนะ
เมย์ก็ไปเม้นพี่เมย์ไปเม้นบอกว่าเออนี่กับพี่เมย์ไหมเด็กกับพี่เมย์เปล่าพี่เมย์ก็เลยทักไปทุกคนก็เลยแบบอืมพี่เมย์แบบไปต้อหน่อยเนมไม่สนใจเมย์ไม่ว่าง <laughs> เป็นอะไร
ไม่รู้
เนมไม่ว่างแล้วพอสักพักพี่เมย์หายไปเนมก็เลยมามาทักหาพี่เมย์นะทุกคน
ครับผมตอนนั้นพี่เนมพี่เนมว่างแล้วนะว่างแค่ตอนทักนะ
อืม
ทักไปบอกว่าเออพี่ครับว่างหรือยังครับคือแบบอยากหัดตั้งไอ้วอลครับอยากเล่นครับผมอยากเล่นด้วยแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาครับผมพอจะถึงเล่นจริงๆพี่เนมก็บอกว่ายังไม่ว่างครับพี่ <laughs> ก็นั่นแหละครับผมก็ยังไม่เล่นด้วยกันนะหลังๆมาก็จะเข้า clan พี่เมย์นะผมก็ไปเข้า clan พี่เมย์แล้วหลังจากนั้นก็คุยคุยคุยเล่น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 คุยคุยเล่นเล่นคุยคุยเล่นกันไว้แล้วก็จะตามตามลงได้กันมาครับผมนะก็นั่นแหละครับผมคำถามต่อไปเลยไป
อืม
เดี๋ยวนะ
พอแล้วไหม
ไม่มันมันเนี่ยแปลกอ่ะ
เออรอแล้วแหละเอา
เอาทางนู้นดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะซิดเดี๋ยวเขาจะซิดทางนู้นนะ
เอาเอาทางทางนี้ ซีทางนู้นนะโอ้ยคอเคล็ด
นั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้วตัวอุ้ยตัวมันเปิดหน้าผากไม่เอาเอาไม่อยากเปิดหน้าผาก
มันปกตาไปไปคำถามต่อไปเลย
นี่ละ พี่เนยกับพี่เมย์อยู่ด้วยกันนานหรือยังครับผมอยู่ประมาณนักครึ่งเดือนนะผมอยู่ตั้งแต่ต้นปีครับผมมันครึ่งเดือนแล้วนะผมเอ้ยประมาณ
ต้นปีเออใช่
ประมาณตั้งแต่ประมาณยี่สิบกว่าวันประมาณนี้
ที่ เออประมาณใช่
ไม่ถึงเดือนนะ
ใช่เดี๋ยวมา
พี่สองคนอายุเท่าไหร่ครับผมพี่เนมอายุเอ่อยี่สิบนะผมเปิดเปิดทุยเกิดปีสี่สิบสามนะครับผมนะนี่แหละหน้าตาคนอายุยี่สิบก็จะแก่ๆนิดนึง
พี่เมย์หน้าหน้าเหมือนสิบเจ็ดละสิบ
อ๋อหล่อสิบเจ็ดนะทุกคนนะ
เอ้ามันมีคนบอกว่าสิบเจ็ดนะ
มันของพี่เนมแบบสองนะสมอง
ถ้าเขาไม่บอกตัวว่าอายุเท่าไหร่ตัวก็ไม่รู้หรอก
หรอ
ใช่
เราไม่รู้นะที่แรกคิดว่ายี่สิบห้าทุกคนนะไม่ใช่ยี่สิบสอง
เขาออกจะน่ารัก โกหก
พี่สองคนน้ำหนักเท่าไหร่และส่วนสูงเท่าไหร่ครับเอาพี่เมย์ก่อนละกัน
พี่เมย์สูงเท่าไหร่พี่เนม
ใช่ครับผมพี่เมย์สูงเท่าไหร่พี่เนมนะ
พี่เมย์สูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะทุกคนแล้วก็หนักแค่สี่สิบหกนะคะ
ครับผม
ตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
ตัวเล็กน่ารักตัวเล็กสเปคเนมอุ้มง่ายสบายใจครับผมนะ
อุ้มไว้เลย
อุ้มไปไหนดี <laughs> ส่วนพี่เนมครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะผมน้ำหนักเจ็ดสิบนะผมลองเตี้ยนะผมนะ
เตี้ยมาก อ้วนมากทุกคนอ้วนมากโคตรอ้วน
โอ้เจ็ดสิบโลสิบแพ็คเยอะนะคุณนะนั่นแหละก็
อ้วนมาก
นั่น <coughs> แหละครับผมพี่เมย์ก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าเอ้ยใช่ปะ
ห้าห้านะห้า
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพี่เนมร้อยเจ็ดสิบห้าครับผมไปคลิปต่อไป
ใช่ อืม
<laughs> คำถามต่อไปครับผม พี่คิดยังไงถึงมาสุ่มห้องร้องเพลงครับตอนนั้นพี่เนมทำอ่า TikTok นะครับผมครั้งแรกพี่เนมทำคลิปเกี่ยวกับร้องเพลงครับผมให้เขาเอาไปลงแบบ story อะไรแบบนี้นะแต่มันก็ไม่ดังสักทีแล้วหลังมาพี่เนมก็เลยแบบว่าก็เลยเอ่อทำคลิปอ่าเล่นเกม Free Fire นะครับผมแต่ว่าเล่นเกม Free Fire ไปมันก็ไม่ดังอีกครับผมลง TikTok มันก็ไม่ดังเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เลยหลังๆมันก็เลยลองคิดใหม่เออลองแบบ
มันผสมกัน
เอา ใช้ครับผมเอาเพลงกับเกมมามามาผสมกันนะผมกลายเป็นร้องเพลงสุ่มห้องนะครับผมใน Free Fire ทำคนแรกด้วยนะครับผมก็ทำคลิปมาคลิปแรกก็
เดี๋ยวนี้ไม่ดังเลยทุกคนมีคนทำเยอะมาก
อืม เออทำคลิปแรกเนี่ยคือดังมากครับผมพี่เนมทำคลิปแรกๆเนี่ยคือแบบหลักแสนเกินสามแสนขึ้นนะตอนพี่เนมทำอ่ะสามแสนสี่แสนสามแสนสี่แสนนะ
โคตรฮอตเลยแต่ก่อน
อืมแต่ก่อนนี่แบบฮอตมากครับสาวๆทักมาไม่หวั่นไม่ไหวครับผมนั่นแหละครับผมก็
มากมาก ก็นั่นแหละทำความคนแรกนะ
ก็นั่นแหละ ก็นี่คือคนแรกที่สุ่มห้องร้องเพลง Free Fire นะครับผมนะไปเม้นต่อไปเลยครับผม
เม้นต่อไปเลย
คิดจะถ่ายคลิปแกล้งกันแบบว่าไม่เกี่ยวกับเกลเลมหรือเปล่าผมก็มีแน่นอนครับผมนะ
อืมรอดูไว้เลย
ใช่ครับผมติดตามมาเลยเดี๋ยวจะ
ติดตามไว้เลยนะคะ
แกล้งครับพี่มีครับตอนนี้พี่มีเข้าห้องน้ำอยู่แล้วผม พี่มีแอบถ่ายพี่มีขี้ครับ
ทุเรศอ่ะ
แล้วอะไรก็มีแกล้งกันแน่นอนก็ซื้อกล้องมาไว้เรียบร้อยแล้วผมเริ่มศึกษากล้องเริ่มใช้เป็นแล้วนะใช้เป็นเมื่อกี้นะ
อืม อืมเริ่มจะพังแล้วนะ
ไม่จะพังแล้วกล้องตอนเนี้ย
เริ่มจะพังแล้ว
พี่เนยคิดว่าพี่จะมีลูกกี่คนนะผมแล้วก็เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายพี่เนยคิดไว้ว่าจะมีสองคนขึ้นนะผมเดียวประมาณสักสามคนนะเฮ้ยเกินไปโหลนึงอะ
อื ม โหลหนึ่งนะ <laughs> ขยันปั๊มเหรอ
ไม่น่า ปั๊มลูกครับผมรับปั๊มลูกนะคนละห้าบาทนะ
โอ้โห
อ๋อ
กับคอย
อ๋อ <laughs> ก็นั่นแหละครับผมก็มีสามคนนะครับ
ประมาณสามคนนะทุกคน
มีผู้ชายสักคนหนึ่งขึ้นไปนะเออ
อืมผู้ชายผู้ชายคนหนึ่งนะคะผู้หญิงสองสามคนนะทุกคนนะ
เอาสรุปสี่คนนะผู้หญิงครับเออมีลูกสี่คนนะอุ้ยนั่นแหละครับผมก็จะมีสักสามคนนะประมาณนั้นโอเคไปคำถามต่อไปครับผมพี่ซื้อกีตาร์โปร่งมากี่บาทครับผมพี่ซื้อกีตาร์โปร่งมาทั้งหมด
โอเค ประมาณนั้นแหละ
พาสองอืมสองพันห้าร้อยบาทครับผมกีตาร์ตัวแรกพี่เนมเก็บตังค์มานานแสนนานนะผมนะเก็บตังค์ทยอยเก็บตังค์ทีละนิดจิตแจ่มใสนะผมนะเก็บตังค์มาได้ตอนนั้น
อดอดค่าอดขนมนะทุกคนซื้อกีตาร์
ใช่ผมตอนนั้นเก็บตังค์ได้ประมาณสองพันห้าปุ๊บสองพันห้านะตอนนั้นเก็บตังค์สองพันห้าปุ๊บพี่เนมไปซื้อกีตาร์แล้วผมสองพันห้าแล้วก็หมดเงินเท่านั้นเลย
อืม ค่ารถไม่มีค่ารถกลับด้วย
เออไม่มีอะไรแล้วผมไม่เหลืออะไรแล้วครับผมนั่นแหละ <coughs> ทีนี้พี่ก็เนมก็ทำยูทูบเบอร์นะผมทำ YouTube มาก็ใช้กีตาร์ตัวแรกเลยทำ YouTube ไปเรื่อยปุ๊บมันก็พังนะก็เลยทำ YouTube มาก็พอมีตังค์นะผมหลักเยอะนะก็แบบรวยอ่ะ
อืมก็อืมก็รวยอืม
มันก็รวยครับ ก็รวยแล้วรวยเกินเลยจัดกีตาร์ตัวใหม่เลยครับผมนะราคาตัวนั้นก็ผมประมาณสัก
เยอะมากเลยทุกคน
เก้าร้อยนะทุกคนนะเขาอยากจะโม้นะผมก็มีเงินหลักหลักล้านนะเอ้ยไม่ใช่สิก็เงินเยอะเงินเยอะอยู่นะแต่ก็ซื้อกีตาร์ตัวละเก้าร้อยที่ทุกน้องๆฟังทุกวันนี้ก็ตัวละเก้าร้อยนะทุกคนนะส่วนตัวแรกมันพังเรียบร้อยแล้วก็นั่นแหละก็เก้าร้อยเองจะไปซื้อเยอะทำไมก็ดีได้เหมือนกันนะทุกคนเออ
อืมอืม ใช่ โอเคแล้วก็
ไปคลิปต่อไปโอเคครับผมเม้นต่อไปเลยครับผมนะ
เม้นต่อไปเลย
ความฝันของพี่คืออะไรครับตอบผมหน่อยผมมาดูครั้งแรกความฝันของพี่คือเอ่อร้องเพลงครับผมทำอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับร้องเพลงทำอะไรก็ได้ที่มันได้เงินจากการร้องเพลงครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นนักร้องดังนะแต่แค่พี่เนมร้องเพลงแล้วได้เงินอย่างเงี้ยพี่เนมก็นั่นแหละครับผมทำสิ่งที่ตัวเองชอบนะผมนะ
ใช่ อืม
จนปัจจุบันนี้ก็ทำได้ได้จากการร้องเพลงนะผมนะนั่นแหละคือความฝันของพี่เนมนะผม
ใช่ อืมพี่เมย์ก็รวยอย่างเดียว
<laughs> นั่นแหละก็นั่นแหละ
อืมนั่นแหละ
นั่นแหละ พี่มีแฟนมากี่คนแล้วของพี่เนมมีแค่คนเดียวนะผมส่วนคนก่อนๆหน้านี้ของพี่เนมไม่ได้เรียกว่าแฟนนะผมว่ามันไม่ได้
อืม พี่เมย์ก็เหมือนกัน
อย่าหาทำของพี่เนมครับผมก่อนหน้านี้ก็คือแบบไม่ได้เรียกว่าแฟนนะแค่คบคบกันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแฟนไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกว่ารักรู้สึกรักอยู่แต่รู้สึกก็นั่นไงจะคบทำไมยังงงอยู่
เอาไม่รู้สึกแล้วจะคบทำไม เอาแล้วจะคบทำไม เออแล้วจะคบทำไม
คือตอนนั้นพี่เนมแบบรู้สึกว่า
<laughs> มัว
มัวมัวนะตอนนั้นพี่เนมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแฟนนะผมมันทำแบบแค่คบไปแล้วก็คุยคุยเฉยๆคุยเท่ๆครับผมคุยอวดเพื่อนอะไรแบบนี้นะ
อ๋อไม่มีแฟนแต่ว่าไม่รู้สึกอะไรสงสารเขาเนาะไม่น่ามาเจอคนอย่างเนมเลย
เออ ไม่สงสารเขาอะไรล่ะเนมโดนทิ้งทุกคนพี่เนมเป็นคนโดนทิ้งทุกคนนะ
อืม
ไม่เคยทิ้งใครก่อนนะโดนทิ้งมาอย่างเดียวนะก็ต่อยหน้าแตกเลย
อืม
<laughs> ก็นั่นแหละครับผมก็นี่มีแฟนคนแรกครับผมนะเป็นพี่เมย์นะ
อืม อืมอืม
ที่จริงจังที่สุดในชีวิตและจะจัดทีนะทุกคน <laughs> ไป
เอาพี่เมย์ก็ประมาณสักอ่าสองสามคนนะ
ครึ่งโหลนะพี่เมย์ครึ่งโหลนะทุกคนนะ
ก็เจ็ดคนประมาณเจ็ดแปดคนนี่แหละทุกคนไม่เยอะหรอกก็นิดเดียว
ก็ ก็เรื่อยๆพี่เมย์เรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งนะทุกคนนะก็นั่นแหละครับผม
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ไป พี่เนมใช้เวลาจีบพี่เมย์กี่เดือนครับผมประมาณเอาถ้าเกิดเอา
สองสามเดือนสามเอารวมๆประมาณสามเดือนทุกคน
เออเอาสามเดือนก็ได้ตามที่พี่เมย์บอกตามที่พี่เมย์บอกเพราะว่าสามเดือนก็สามเดือนนะ
อืม อืม เพราะว่าตั้ง
ที่จริงพี่เมย์ที่จริงพี่เนมแบบว่าแค่บอกว่าพี่เมย์ก็น่ารักนะพี่เมย์ก็จีบพี่เมย์ก็เอาเนมแล้วนะทุกคนนะพี่เมย์ไม่ได้จีบอะไรมากมายนะทุกคนนะ
ตั้ง ไม่จริง ทุกคนเออคลิปจีบนะเนมเนมรู้สึกจริงๆนะทุกคนแล้วเราไม่ได้รู้สึกอะไรนะตอนนั้นอะ
อ๋อ
ก็
โอ้โหอุ้ยอ๋อ แต่สุดท้ายคนที่บอกขอคบพี่เนมนะก็แบบอ๋อก็พี่เนม
เอาเนมลีลาไงแบบก็เลยแบบเออ
ก็ พี่เนมก็หล่อเกินนะแบบพี่เมย์ก็ขอคบพี่เนม
แล้วก็เลยแบบเออเนมลีลาทำไมไม่คบสักทีก็บอกว่าเออ คบกันไหมเนมก็ลีลาเหมือนเดิมแล้วทุกคนก็เลยแบบอืม
เนมก็แบบว่าอ้าวอ้าวเหรอ อะไรแบบนี้ทุกคนนะ
ก็เลยก็เลยนั่นเลยจะคบไม่คบพี่เมย์ถามอย่างนี้แหละเนมก็เออคบก็คบก็คบกันเลย
อืม อ่ะคบก็ได้มามามาลองดูสักนิดนึงแบบนี้นะคนนะตอนนั้นก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรมากไม่ได้เป็นจริงจังนะก็ตอบแล้วแต่พี่นิสัยพี่เนมเป็นอย่างนั้นนะแบบว่า
อืมเนม อืม
เป็นคนติดตลกนะผมนะก็นั่นแหละครับพี่เมย์ก็เป็นคนขอคบพี่เนมนะทุกคนนะ
อืม อืมเนมบอกว่าเล่นๆนะตอนนี้แบบอืม
มันก็จริงจังนะทุกคนนะจับเลยนะ ว่า
คอมเมนต์ต่อไปเลย
มันมัวตัว
มัวอะไร
มัวว่ารักแถบแบบว่ารักมัว โอเคครับผมไปคอมเมนต์ต่อไปเลยครับผมพี่สองคนจะแต่งงานกันวันไหนครับผมภายในสิ้นปีนี้ภายในปีนี้นะประมาณสิ้นปีครับผมนะ
ไปคอมเมนต์ต่อไปเลย ปีนี้แหละอืมอย่าลืมนะ
อย่าลืมมาโดเนทกันเยอะๆนะทุกคน
นะอย่าลืมเงินใส่ซองนะ
ใส่ซองนะเดิน
อืมไม่ต้องจัดหรอกงานแต่งนะไม่จัดไม่จัดนะเปลืองนะเปลืองนะไม่ต้องมากินอะไรหรอก
อืมไม่จัดนะผม เปลืองนะ ดีใช่ผมไม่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 แต่งตังค์ก็ต้อง
เอาไม่แต่งอะไรวะ
ไม่ใช่ครับผมแต่งแบบอะไรตัวว่าอะไร
เอาเลย
ไม่จัดงานแต่ง ไม่จัดงานแต่งใหญ่นะผมนะ
ไม่ต้อง ไม่ ไม่จัดไม่จัดผูกผูก
ก็แบบ แอบแต่งในห้องน้ำ <laughs> ก็ผูกแขนกินไข่ต้มไปนะผมนะ
เออ ไม่ต้องกินน้ำใช่ไหม
กินน้ำไม่กินต้มอะไรกินไข่ต้มไม่กินน้ำ <laughs> นั่นแหละครับผมก็ไปภายในปีนี้แหละพี่สองคนมาอยู่บ้านเดียวกันตอนไหนและนอนห้องเดียวกันอัปเป้าพี่เนมมาอยู่กับพี่เมย์มาอยู่กับพี่เนมตอนช่วงต้นเดือนนะผมนะประมาณที่สองสามนะผมพี่เนมรอบมาพี่เนมบอกว่าน้องอยากมาป่ะ
ไป อืมล่อมานะล่อมานะ น้องยังมาปะ
กี่แสน พี่ก็โอนตังไปว่าสามสี่แสนตอนนั้นนะ เราเล่นทุกคนเราเล่นนะ ก็มาอยู่ด้วยกัน
เหลือเกิน
ก็มาอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นเดือนนะผมจนถึงประมาณครึ่งปีได้นะเอ้ยไม่ใช่ครึ่งเดือนได้ทุกคนนะ
อืม
ก็นอนห้องเดียวกันไหมก็ห้องเดียวกันนะผมเตียงเดียวกันเตียงเดียวกันนะโอเคครับ
อืมทำไงกันนะ อ๋ออืมฮึ
ไปคลิปบ๊ายบาย
ต่อไป
คอมเมนต์ต่อไปครับผม พี่เนมกลัวแฟนไหมไม่ได้กลัวพี่เนมให้เกียรติแฟนนะทุกคนนะเขาตบมาปุ๊บอย่างเงี้ยพี่เนมก็แบบถ้าเกิดพี่เนมตบคืนจะไม่ได้เหรอทุกคนถามดิว่า
อืม
น่าให้เกียรติแฟนนะทุกคน
อ่ะแล้วเขาเขาไม่ได้ตบตัวนะแบบเขาแค่หยอกเล่นๆเฉยๆอืม
เออเขาตบแก้มทุกคน น่าให้เกียรติแฟนนะทุกคนนะก็ให้เกียรติกันนะทำไมที่ตอนทำคลิปถึงใส่ทำไมตอนพี่เนมทำคลิปถึงใส่แมสมันหล่อทุกคนนะดูใส่แล้วมันหล่อถ้าเกิดถอดมันจะ
อืมโคตรหล่อเลยทุกคนแบบ
ถ้าเราถอดนะ
ออกไปข้างนอกนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอ๊ย
ไม่ถอดหรอกตัดออก <laughs> ก็นั่นแหละครับใส่แมสแล้วมันหล่อเท่เหมือนนั่นแหละครับผมใส่แมสแล้วมันหล่อเท่ครับผมเออ
มาหล่อหล่อหล่อผิดปกติทุกคน
ก็คือแบบว่าไม่อยากไม่อยากถอดแมสถอดแมสออกมาแล้วแบบสาวๆเห็นรอยยิ้มของพี่เนมแล้วแบบอ้า
อืม อืม ว่าเนี่ยอืม
นั่นแหละครับผมก็ใส่แล้วมันพี่เนมชอบใส่ใส่ใส่เฉยๆไม่มีอะไรหรอก
อืมใส่เสยๆนะทุกคนเสยหน้าแล้วนะไป
พี่เนมเริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับผมพี่เนมอายุตั้งแต่ <laughs> พี่เนมเริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุอ่า
เริ่มทำ สิบสาม
อายุขวัญตาน้องเอ๋ยน้องมานางตามตาปิดปิดอ๋อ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 อะไรวะ
เยอะ เยอะเออเออ
พี่เนมเริ่มร้องเพลงแต่อายุเท่าไหร่ อายุตอนนั้นพี่เนมอยู่ประมาณมหนึ่งครับอายุประมาณสิบสามนะครับผมนะเริ่มร้องเพลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆร้องทุกวัน
สิบสาม อืม กำลังกระโปกอยู่เลย
เรื่องกำลังกระโปงกำลังแบบแล้วพี่เนมก็นั่นแหละก็
นั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละไป
นั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> พี่เรียนร้องเพลงเปล่าครับไม่ได้เรียนนะผมพี่เนมก็ร้องไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยร้องบ่อยๆฟังบ่อยๆก็ผมว่าเราเราร้องแล้วเราชอบแบบไหนแล้วก็ร้องไปแบบนั้นนะครับผมเออร้องแบบสไตล์ตัวเองนะแล้วพี่เนมก็ไปเปิด
อืม อืม
YouTube ดูบ้าง
โอเค
ว่าทำอะไรยังไงที่ไหนกับใครยังไงตอนไหนท่าไหนนะทุกคนนะ
เออ <laughs> ท่าไหนอะไร
<laughs> ร้องเพลงต้องมีท่าทางแบบอย่างนี้นะทุกคนนะแบบเล่นเออนะครับก็ไปคลิปต่อไปครับผม
อ๋อ ฟ้อนรำอย่างนี้ด้วยอืม ไป มิ้น
<laughs> เบสต่อไปครับผมไป
ไป
พี่คิดจะเลิกทำ YouTube หรือเปล่าไม่เลิก <laughs> ไม่
<laughs> ไม่
ไม่เลิกนะทุกคน
ไม่เลิกไม่เลิก
ไม่เลิกทำนะผมทำไปเรื่อยๆผมว่ามันเป็นงานพี่เนมนะผมมันก็
ใช่
หาเงินได้จากสิ่งนี้นะจะเลิกทำยังไงล่ะเออก็ทำ
อืมเดี๋ยวจะมีช่องพี่เมย์ขึ้นมาแทน
เออก็จะอาจจะมีช่องพี่เมย์ในอนาคตนะผมนะ
อืมอีกเรื่องนี้ทุกคนต่อต่อไปก่อนอืม
ไม่ ไม่เกินปีนี้นะทุกคนนะ <laughs> มันก็มีแน่นอนแหละเออ
ฮะ
มีแน่นอนแหละทุกคนนะก็จะขยายสตูเรานะผม
อืมอืม อืมจ้างคนตัดต่ออีกสักแบบอืม
ใช่ผมรับจ้างคนตัดต่อนี่น่าจะปีหน้าทุกคนนะส่งได้เงินรอ
อืม ถ้าใครแบบเอาเงินเดือนน้อยๆแบบตัดต่อโหดๆนะแบบเงินเดือนสักห้าพันอย่างเงี้ยมาเลยนะทุกคน
เออเอาไม่ไงเป็นแบบตัดต่อส่งใครอยู่ไกลๆก็ส่งผ่าน Drive มาแล้วผมนะแบบจะรับคนตัดต่อในอนาคตนะคนนะ
อ่าฮะ อือฮึ เดือนละห้าพันก็รู้แล้วอืม
เออก็แบบเรียนไปด้วยแบบว่างๆก็ตัดต่ออะไรแบบนี้ครับผมโอเค
อืมได้อ่ะอืม
ไปคลิปต่อไปแม่ต่อไปครับผม
ไป เม้น
<laughs> Q and A ใครเป็นหัวแคน เค เอฟ ซี ใครเป็นคนสร้าง เค เอฟ ซี ครับผม
พี่เมย์ค่ะพี่เมย์เป็นคนสร้าง
พี่เมย์เองนะครับพี่เมย์เป็นคนสร้างครับสร้างมา
พี่เมย์เป็นคนดูแลทั้งหมดเลยครับตอนนี้อืม
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ใช่ครับ
นะสร้างมาประมาณ
เนมเนมเป็นคนล่อสาวอย่างเดียว
สร้างมาประมาณปีกว่าส่วนพี่เนมเป็นคนหาคนช่วยนะผมนะว่างๆก็ช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยว่างแล้วทุกคนนะ
อืม
<laughs> ลูกแคนจำกูได้ไหมไม่รู้นะตอนนี้ทุกคน
<laughs> พี่เนมเป็นหน้าตายังไงไม่รู้แหละ
ก็นั่นแหละ เออนั่นแหละครับผมก็นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนะนั่นแหละนะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคลิปนี้ครับผมมีกิจกรรมเลยครับมีมีคำว่านั่นแหละนะกี่กี่คำนะผมได้ห้าสิบทูนะทุกคนได้
อืมนั่นแหละเออนั่นแหละ ไป นั่นแหละ
นั่นแหละครับผม โอเคครับผมคลิปต่อไป เอ้ยคอม
เออเมนต่อไป
คอมเมนต์ต่อไปคือพี่เมย์ใส่ขาสั้นแล้วพี่เนมห่วงหรือเปล่าพี่เนมก็ห่วงนะผมว่าคือแบบว่าถ้าเกิดใส่ไปคนเดียวอย่างเงี้ยพี่เนมไม่ให้ออกไปข้างนอกแล้วต้องใส่ไปกับพี่เนมเท่านั้นนะต้องแบบว่าไปออกไปกับพี่เนมถึงจะแบบให้ใส่นะทุกคน ก็แบบมีคนคอยดูแล
จักสีห่วงกันยัง
คนมันห่วงก็คนมันรักนะทุกคนนะรักก็ต้องห่วงเป็นธรรมดาเลยนะส่วนพี่เมย์นั้นห่วงพี่เนมหรือเปล่า
อืม ก็ห่วง
ห่วง
ห่วงทุกคน
ห่วงทุกคนคือแบบเอาเงินไปจ้างล่าสุดเอาเงินไปจ้างพี่เนมมันทุกคนนะ พี่ทุกคน donate ดาวมาหนึ่งร้อยดาวเดี๋ยวเอาพี่เนมไปให้ทำคลิปด้วยมาซ่านล่าสุดจ้างเราแล้วนะเอาเราไปทิ้งแล้วเอาเราไปเป็นคนจ้างละ รับเช่าพี่เนมโอเคครับผมไปคอมพี่เนมตัวละกี่บาทคอมพี่เนมเอ่อสามหมื่น
ไป ไป ใช่สามหมื่น
สามหมื่นนิดนิดนะผมนะ
นิดนะทุกคน
ก็งบเรามีไม่เยอะ
อืมไม่เยอะนะ
ก็ไปเท่านั้นก่อน
ขายต่อนะสี่หมื่น
โอเคไป
อ๋อนั่นไม่ได้เล่นเว้ย
อะไรเออนั่นแหละไปพี่สองคนย้ายมาอยู่ด้วยกันตลอดไปหรือเปล่าย้ายมาอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับผมนะใช่ไหม
ใช่
แล้วจะหัวเราะทำไมเราจะแอบไปไหนอีก <laughs> ก็มาอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับผมใช่ผม
อืมตลอดไปและนานเธอสาธุ
โอ้ยสาธุ <laughs> อะไรเนี่ย ก็มาอยู่ด้วยกันตลอดไปก็ผมทำพี่เมย์ก็ตื่นเช้ามาล้างถ้วยล้างจานล้างชามครับผมนะ
ใช่ อืม
อนาคตนะไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> แต่งก่อน
แต่งก่อนแต่งก่อนทำหมดเลย
โอ้ทำหมดเลยนะแต่งก่อนต้องแต่งก่อนนะทุกคนนะ
ใช่
เดี๋ยวนี้ต้องหาตัดต่อก่อนนะไม่งั้นงั้นก็ต้องตัดต่อได้ก่อนนะถึงจะให้นะ
ใช่ <laughs> ไม่
<laughs> เงินเดือนนะ
ไม่
<laughs> นั่นแหละครับผมไป let's go ไปงั้นต่อไปพี่เมย์กับพี่เนมจะมีลูกกี่คนเราตอบไปยังวะ
อืมตอบไปแล้ว
ลูกกันตอนไหนเนี่ยอ๋อนี่ลูกกันตอนไหน
อ๋อ
พี่เมย์กับพี่เนมจะมีลูกกันตอนไหนก็คือแบบ คือพี่เนมกับพี่เมย์จะมีลูกกันตอนไหนก็คืออีกประมาณสักพี่เมย์อายุประมาณสักยี่สิบสามยี่สิบสี่ก่อนนะผมให้แบบว่าเราสร้างตัวแบบว่าฐานะมั่นคงก่อนแล้วมีรถมีบ้านมีอะไรเข้ามามีแบบรถไปแว้นอะไรก่อนนะ
ใช่ อืม อืม
<laughs> ก็นั่นแหละครับผมให้มันแบบฐานะมั่นคงแบบอยู่ตัวก่อนแล้วค่อยมีลูกนะฮะ
ใช่ อืมฮึอืมขยันปั๊มว่ะ
<laughs> อย่าครับ พี่เมย์ชอบกินอะไรเอ้ยพี่ชอบกินข้าวกับอะไรพี่เนมชอบกินข้าวกับ ชอบกินอาหารทะเลนะทุกคนชอบกินอาหารทะเลครับทุกคนก็คือแบบชอบกุ้งชอบมากที่สุดก็คือกุ้งนะทุกคนนะ
กู้ กู้
ชอบต้มยำกุ้งข้าวผัดกุ้ง
อืม
กะเพรากุ้ง
อืม
อะไรที่เป็นกุ้งพี่เนมก็กินหมดแหละ
ไข่กุ้ง
อ่ะพี่เมย์ชอบอะไรครับผม
และหน้ากับคะน้าหมูกรอบชอบคะน้าหมูกรอบ
ชอ
<laughs> ชอบ
บที่เธอเป็นเธอชอบทุกการกระทำ
ยัง
ชอบเป็นชอบเธอพี่เมย์ชอบหมูคะน้าครับผมหมูกรอบชอบทานหมูกรอบกับราดหน้าครับผมส่วนพี่เนมชอบอะไรที่เป็นกุ้งกับ
อืมราดหน้า ราดหน้าต้มยำ
อาหารทะเลนะครับผมนะถึงจะแพ้ก็กินทุกคนใครขี้หึงมากกว่ากันพี่เนมขี้หึงมากกว่านะครับผมโฟกัสสิเออ
ต้มยำปลานิล พี่เนมครับ
พี่เนมขี้หึง
อืมพี่หึงพี่เนมเป็นคนที่หึงมาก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 จนแบบพี่เมย์ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลย
ก็นั่นแหละพี่ขี้หึงมากนะผมเห็นแบบเล่นกับผู้ชายพี่เนมก็ไม่ชอบนะเพราะพี่เมย์
ใช่ อืมจนแบบช่วงนี้พี่พี่เมย์ไม่ได้เล่นเกมเลย
พี่เมย์ชอบไปมอบผู้ชายเรื่อยเปื่อยทุกคนนะก็เลยแบบนิสัยพี่เมย์ก็เป็นอย่างนี้นะก็เลยไม่อยากให้มอทุกคนนะ ตามไปตรวจสอบได้ปะพี่เนมหึงมากกว่านะพี่
พี่เมย์หึงนิดหน่อยนะไม่ได้หึงมากเท่าไหร่แต่ก็หึงหวงอยู่
อืม พี่เนมทำแต่งานนะพี่เนมมอเฉพาะงานนะทุกคน
อืมพี่เมย์ก็ทำแต่งาน
งานอย่างดอก งานประจำทุกวันเลยไม่ได้ตังค์ก็ทำนะทุกคนนะนั่นแหละพี่เนมจะมอเฉพาะทำงานเท่านั้นทุกคน
เออ ไป อ่ะช้าไป
Q and A พี่จะไปเที่ยวกันตอนไหนจะถ่ายคลิปลงหรือเปล่าอ่า ไปไปเที่ยวแน่นอนแล้วก็ถ่ายคลิปลงให้ทุกคนดูด้วยนะครับผมก็ตอนนี้อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับในอนาคตอีกประมาณสักเดือนสองเดือนนะผมอาจจะไปถ่ายไปเที่ยวไปถ่ายให้ทุกคนดูแบบนอกบ้านบ้าง นอกคอมบ้าง นอกห้องบ้างอยู่ในห้องนะผมนะก็ถ่ายแน่นอนครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูเร็วๆนี้เร็วๆนี้มาสั้นประมาณเดือนนู่นแหละ Let's go พี่คิดจะสร้างบ้านสำหรับตัวเองหรือเปล่าสร้างแน่นอนครับผมขอมีตังค์ก่อนนะครับผมจะสร้างตรงนี้แหละ ต่อเติมบ้านหลังนี้ให้มันใหญ่โตมโหฬารนะครับผม
อือหืออือหือ
ก็จะแบบนั่นแหละครับผมก็นั่นแหละ
นั่นแหละอืมก็นั่นแหละ
ก็นั่นแหละ โอเคครับผมคำถามก็หมดเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วที่เราคัดมาก็มีแค่นี้นะครับผมนะ
อืม
มีเยอะกว่านี้แหละประมาณสักมี สองพัน กว่าคอมเมนต์แต่ว่าคอมเมนต์แบบซ้ำๆกันนะผมแล้วก็เลือกเฉพาะที่แบบว่าคอมเมนต์เยอะๆมา
ซ้ำกัน
แล้วก็เอาคอมเมนต์ที่มันสามารถตอบได้นะผมไอ้ที่มันแบบว่าสิบแปดบวกเรา
อืม
เราไม่สามารถตอบได้แต่ทำให้ดูได้นะ
<laughs> เดี๋ยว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 
หยอก หยอกครับผมก็นั่นแหละครับผมก็ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งหนึ่งไลค์นะคนนะก็ขอมาคอมเมนต์พูดคุยอะไรกันถามอะไรก็ได้อยากให้พี่เนมแกล้งอะไรกับพี่เนมพี่เมมเอ้ยก็ไอพี่เนมแกล้งอะไรพี่เมย์ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะ
อืม อย่าแกล้งบ่อยๆนะเดี๋ยวตายนะบอกเลย
และ ตายแน่นอนแล้วครับผมนะต้องตายแน่ๆครับผมไม่น่าจะไม่ถึงเดือนนะครับผมนะก็นั่นแหละครับผมก็ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจพี่เนมหน่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวจะลงคลิปกับพี่เมย์กับพี่เนมลงคู่กันบ่อยๆนะครับผมไปบ๊ายบาย
บาย